เรามุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์องค์กร เราอยากเป็นองค์กรในฝันของคนรุ่นใหม่
SCBX ค่ะ
การเข้ามาอยู่ใน Top สิบ นะคะ ก็เป็นการวัดระดับหรือเป็นการประเมินองค์กรของเราว่าเรามีกลยุทธ์ที่เราเน้นให้ความสำคัญกับพนักงานของเราหรือบุคลากรของเราได้อย่างเต็มที่
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องให้ความสำคัญกับพนักงานของเรา
วันนี้นโยบายต่างๆ หรือว่ากลยุทธ์ต่างๆ เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เรื่องนี้เองเนี่ยสำหรับรางวัลก็จะเป็นแรงบันดาลใจต่อไปค่ะสำหรับให้เราเนี่ยมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์องค์กรนะคะ เราอยากเป็นองค์กรในฝันของคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ค่ะก็จะส่งผลให้พวกเราทุกคนคีปความมุ่งมั่นของเราอย่างต่อเนื่องค่ะ
สาม สอง หนึ่ง